งานติดบัว บัวขอบหน้าต่าง บัวเสา บัวกล่องด้านบน ดาดฟ้าหลอกนะครับ ตัวนี้ไม่ได้เทคอนกรีต เป็นวางแผ่นสมาร์ทบอร์ดนะ แล้วก็ปูกระเบื้องกันน้ำซึมนะครับ ตัวนี้เป็นโครงเหล็กสร้างขึ้นมาเป็นบัวคอนกรีต ใช้สมาร์ทบอร์ดแทนครับ บัวขอบประตู หน้าต่าง เสร็จเรียบร้อยครับ สวยงาม